โอเค มาเล่นกันคุณไอรอนคิง เอ่อ ไรออนคิงเก้าเก้านะครับ เขาเป็นซิมบ้าหรือเปล่า มาลุยกัน กันครับผม หลังๆรู้สึกจะเจอผู้เล่นแบบชื่อแปลกๆเยอะเหมือนกันนะครับ มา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  ดันขึ้นไปครับ แน่ ทิมเลย ทิมใส่เม็ดเขาเลยนะครับ เฮ้ย เขาไม่สนใจเหรอ กินนา กินตัวนี้ครับผม กินอีกตัวครับ นี่ นี่ ไปครับ ไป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  กินดีครับ นั่นแน่ เอาเลยดีไหม ไปป้องกันไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย เรือมา ไปครับ แย่แล้ว คุณต้องรีบแล้ว ไปแล้ว สังเวย สังเวย โดดมาไปสังเวยนะครับ ซึ่งระดับนี้เขาไม่กินหรอก เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วนะครับ เราปล่อยม้าตายข้างบนไปเลยท่านผู้ชม อืม ขอบคุณครับ ลุกแม่งเลย นี่ กินเรือ อืม อยากจะกินเรือ อ่ะ กินไปก่อนแล้วกัน หนึ่งลำ โอเค ไปครับ ซ้อนเรือ เผื่อม้าเขาหายนะครับ โอ้ย ดันเลย อย่างนี้ต้องดัน นั่นแน่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ม้ามาทำอะไร ถ้าเรากินเราจะกำลังเราจะพอไหมเนี่ย เอาเลยแล้วกันท่านผู้ชม กินไปเลย ไป ไล่เรือ อื้อหือ หนีทันเว้ย เขาหนีทันวะท่านผู้ชม บังได้ไหม เราบังม้าดีกว่า โอเค มามามางั้นก็ไม่เป็นไร ให้เขารอดชีวิตไปได้ แล้วน้องม้าจะทำไง จะโดดลงมาเลยไหมเนี่ย คิดว่าเขาน่าจะโดดลงมาเลยนะครับ แบบ อุดเรือเราอะไรเงี้ย ไม่เป็นไปได้ ไม่โดดมา ไปครับ เสริมกำลัง นี่เม็ดตัวนี้มันตัวแสบ กินก่อนเลยแล้วกัน ตัดกำลังนะครับ เขากินตัวนั้นนะครับ ไป กิน กินครับผม ไปครับ ไล่มานะครับ ไล่มาก็เด่นไปไกลไปครับ ดันขึ้นไป อืม ตัวนั้นมันแสบ โอเค ไป กินเบียร์ดีกว่าป่ะ อืม เราล่อให้เขาลุกเราดีไหมท่านผู้ชม ลองดูนะ ลองดู ไม่รู้ได้ป่ะนะ คิดว่าเขาน่าจะรู้งานนะครับ รู้งานคือเขาต้องเดินเม็ดมาเชื่อมก่อน แม่งรู้ว่ะ ไป แยงเลยแล้วกัน นึกว่าจะเดินเม็ดมาเสียบก่อน เอ้า เขาให้กินเลยว่ะท่านผู้ชม งั้นผมบังเรือดีไหมอ่ะ อ่ะ ผมกินตัวนี้ กินไปเลยแล้วกัน บังเรือครับ บังเรือ นี่เดินงี้เพื่อที่จะบังเรือเขานะครับ เรือเขาก็ขยับไม่ได้ละ เฮ้ย รู้งานนี่หว่า เดี๋ยว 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 รู้งานครับ รู้งาน ไปครับ ป้องกันไว้ก่อน เฮ้ย แต่เขาก็หงายได้อยู่ดีนี่แหละ อืม ไป ป้องกันตัวนี้ไว้ก่อน เขาต้องลุกเราแน่ๆเลย เอายังไม่ลุกอีก คนมาเต็มเลยเว้ย โอ้ มากันเพียบ อืม ทิมแรกไปเลยดีกว่า แบบเหนื่อยแล้ว ทิมแรกไปเลย กินครับผม ไปครับ คุณเขาจะต้องมาเร็วๆนี้แล้วแหละ นั่นไง ว่าละ หงายไปเลยดีแม่ จ่อม้าไปก่อนดีป่ะ เฮ้ย หรือว่าได้ป่ะ ผมจ่อม้า แป๊บนะท่านผู้ชม คือเรือเขาอ่ะ มัน ไอ้นั่นอยู่อ่ะ แต่ผมจะโดนเบี้ย เอ่อ โดนเขาหงายเบี้ยใส่ละ ใช่ ผมหงายไปเลยแล้วกัน อืม ไป ตามนี้ เฮ้ย ขึ้นไม่ได้นี่หว่า อ้าว โดนฟรีเลยเว้ย โดนเบี้ยฟรี อื กดม้าก่อนดีกว่าไหม กดม้าดีไหมกดม้าอ่ะกดม้ากดม้าเบี้ยหายปะวะ กดม้าเบี้ยหาย ไป เฮ้ยเขาลุกเราได้นี่หว่าโอ้ผมเดินพลาด เขาลุกเราได้นะครับ เอ้าโอเคดีมากดีมากที่ไม่ลุก ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ไม่ลุกนะครับ จ่อม้าเลยเมื่อกี้เขาเอามาลุกเราได้นะท่านผู้ชม ดีที่เขาไม่ลุกมันลุกก็โอ้ยุ่งเลยเขานี่ เดี๋ยวผมจะไปไถเรือแล้วท่านผู้ชม ผมจะไปไถเรือจะไปไถเรือแล้ว เราจะไปไถเรือกัน เอา เอา เอ้ยเม็ดเกกา จ่อเลยดีกว่ามาจ่อจ่อ จ่อเบี้ยดีกว่ามาจ่อเบี้ยอืม อืม ลุกครับผม คิดว่าเขาจะต้องเอาม้าปิดแน่เลย เฮ้ยเอาเบี้ยเอาใหม่ เฮ้ยขุนเขาหนีไปข้างบนวะท่านผู้ชม ไปขึ้นแล้ว ขึ้นไปแล้ว อ้าวตายแล้วค่ายแตก ค่ายแตกนะครับ เขาจะลุกอะไรเราได้ไหมเนี่ย เฮ้ยท่านผู้ชม ผมโดนลุกอีกทีผมแพ้เลยนะเนี่ย เขาเอาเม็ดลุกผมอะ ตายแล้ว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  ต้องลุกตัดจังหวะก่อนแล้วล่ะครับอย่างนี้ ปิดใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนว่าม้าทำอะไรได้บ้าง ไปแยงแยงแยง อือกินม้าดีกว่าแม่งซ่านัก อืม น่ากินม้ากินม้า เขาลุกเราได้นะครับแต่ว่ามันก็เป็นการแลกกัน ไปครับ เฮ้ยต้องหนีแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ไลออนคิงไร้กาจไม่เบา อืม จะดีไหม ทิ่มเรือบนเราลุกเขาลุกเราอ่ะผม ลุกตัวนี้ลุกตัวนี้เขาน่าจะเอาปิดนะครับน่าเอามาแบบปิดแล้วก็ลุก เดานะ น่าเอาอย่างนี้ปิดไว้ อืม ดันขึ้นไปได้ไหม เฮ้ยหนีดีกว่าไม่ไหว แม่งดงระเบิดเลยชัดๆนั่นแน่โดนลุกซะแล้ว เฮ้ยโดนลุกแล้วกินในตัวนี้ด้วยนี่หว่า กินม้าเลยดีไหม อืม แย่แล้ว ถ้าผมกินเลยเออมันต้องกินว่ะไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมต้องกิน แล้วผมกินหลอยเบี้ย กินครับ ต้องขอหนึ่งตัวละเบี้ย เฮ้ยผมโดนลุกกินเรือได้นี่หว่า โอ้ท่านผู้ชม เกือบไปแล้วเมื่อกี้เขาเอาเม็ดลุกเสียบเรือผมได้ เกือบชิบหายแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่แค่นี้ก็จะแค่นี้ก็จะแย่แล้วเหมือนกันนะท่านผู้ชม เนี่ยเดี๋ยวโดนเขายงแยงอะไรเงี้ยยุ่งนะครับคราวนี้ คุณไลออนคิงไม่ธรรมดาเนี่ยคุณไลออนคิง มีฉีเหมอไปไปไปแต่ผมก็มีสิทธิ์แพ้เหมือนกันนะเพราะว่าตัวผมน้อยกว่า นะครับ เอา แล้วพี่ทำไมถึงมาเดินตามนั้นล่ะครับ กินเบี้ยดีกว่า เขาลุกเราแน่เลยว่ะ ไม่ลุก อืม ไงดีอ่ะ โอ้พวกมันเยอะโอเคไปครับไปครับ ไปด้านบนก็ได้ ปิดครับผม กินครับผม ทำไร จอแล้ว นี่ เสร็จแน่เลยเรือ เฮ้ยขุนแม่งเอาว่ะ ขุนเอาจริงเว้ย เขาจะกินผมมาดี ขยับเรือทันไหมวะ ไม่รู้เหมือนกันลองดู ผมจะโดนลุกละอันนั้นไงโดนแล้วโดนเข้าให้แหละ อืมฮึ ลุกเข้าไป แย่แล้ว แย่แล้ว เฮ้ย แพ้ว่ะท่านผู้ชม จริงจัง อืม จริงจังนะเนี่ย หนี แย่แล้ว โดนลุกโดนล้อม ผมโดนลุกแล้วว่ะ เฮ้ย โดนพอให้แล้ว อืมฮึ กินเลยได้ไหม ไม่ได้ว่ะ ผมโดนคล้องซะแล้ว เอา แพ้คุณไลออนคิงนะครับ ยอมแพ้เออ